สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูน ผู้บ่าวหนากลมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบตครับ โอ้ย <laughs> คลิปนี้บ่าวจูนสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งช้างอยู่ในห่มนะครับ เพราะว่ามื้อนี้ฝนตกดีดีครับทางบ้านหนองมะยอดคลิปนี้อยู่กับพ่อคำไหลนะพ่อเนาะ แม่นบ่
เจ้าเก่าเนาะเจ้าเก่า
เจ้าเก่าพ่อคำไหลเจ้าเก่าพ่อคำไหลหาช้างมาขายอีกแล้วพี่น้อง <laughs> พิกัดบ้านหนองมะยอดนะครับเนาะตำบลดงบังอำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญครับมื้อนี้คุณพ่อคำไหลสิเปิดหนึ่งเสือก <laughs> พ่อสูงเท่าไหร่ก่อนเหรอ160
160ไป
163 65
แม่ ประมาณ
ประมาณ 160 60กลางๆ
63เนี่ย ครับผม
เบิ่งถ่ายงัวรถพี่น้อง <laughs> บ่าวจูนเสเบิ่งคักๆครับ งัวนี่น่าสิสูงประมาณ170 กว่า
107 70 77 78
ประมาณ100ท้ายเนาะครับเนาะท้ายงัว177ถึง 178แท้แบบถ้าเป็นสาวเป็นคนกะหุ่นนางงาม
แม่น แทกแล้ว
<laughs> แข้งขาใหญ่พี่น้องเพิ่นได้ลูกจักโตแล้วพ่อ
เป็นลูกเนี่ย ตัวหนึ่งครับ
ลูกตัวหนึ่งตอนนี้ท้องว่างอยู่เนาะ
ตอนนี้ท้องว่าง
เมื่อกี้บ่าวจูนเบิ่งเครื่องเพิ่นขึ้นแล้ว นาสิผสมแรงนี่ หรือว่ากับมืออื่นเศร้า
เริ่ม เขาว่ามือวันที่11อาจสิเงินน้ำเมือกซื่อๆมือวันที่11สิแม่นแท้บ่จัก
แม่น อ๋อ แอนบอโอ้ยสุดยอดพี่น้องแข้งขาดำครับ คลิปหูดำ งัวแนวนี้เขาเอิ้นลูกกระทบเนาะ
แม่นครับ
เป็นลูกกระทบนะครับมีความเป็นลูกกระทบแล้วโอ้ยฝนมาแห้งพี่น้องอาจจะได้ยินเสียงซาซาด้วยครับ แข้งขาดำนมงามนะครับเครื่องงาม เครื่องดำโอ้ยสูงเจินเทินเกือบหอดหลอดไฟ <laughs> อย่าให้ไปทางนั้นได้พอเดี๋ยวเต๋อหลอดไฟลงมาได้นั่น <laughs> หน้าเพิ่นงามแห้งพี่น้องโอ้ย ข้อสร้างงามครับ อยากให้พี่ให้น้องให้เบิ่ง รอบทิศทางนะครับแต่ว่ามันสิอาจสิมืดนิดนึงเนาะ จังมา เบิ่งเอาให้เอาจังมาเบิ่งกับตัวจริงเอาบ่าวจูนพยายามปรับแสงในกล่องซอยนะครับ เปิดไปเท่าได้พ่อแม่เนี่ย
เปิด21ครับ
220,000 210,000
แมนครับ
เอา สุดยอดพี่น้องผู้ใดหาแม่บอกแม่พันธุ์แข้งขาใหญ่ครับ
เปิด21ต่อรองได้
ต่อรองได้นะครับต่อรองได้พี่น้อง
เว้าถือใจพอคำไหลใจง่ายว่าได้ยากจังนี้
<laughs> ครั้งที่แล้วก็ลดให้หลายอยู่ตีแม่นบอ
ครับผม
ที่แม่ที่แล้วที่บ่าวจูนมาทายให้130,000เนาะ
ครับ
ไปแล้ว
130,000ไปแล้ว
ไปส่งมือเศร้า
ไปส่งมาเช้าครับ
เพิ่งหารถใส่ได้
ครับ
<laughs> เพราะว่ารถกระบะไปบ่ได้ อุ้ยเสียงฝนพี่น้องมาแห้งครับบานนี้น้ำท่วมเขาแทบบางหันเพิ่นกำลังดำหน้าอยู่นะครับบ่าวจูนมาแบบ มากับฝนเลยนะครับ 210,000 บาทราคาห้องเนาะพอเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวบ่าวจูนเบิ่งทางนี้นะครับให้พี่ให้น้องเบิ่งสีแดงองค์ตรงพี่น้องแข้งขางามนะครับอุ้ยเบิ่งที่ล่ะหลังเปเลดเฟดนะครับหลังนี่ศอกเตินพี่น้อง ง่วหูนะครับพอเพิ่นว่าง่วหูเพราะว่านั่นมือเศร้านั่นหลานน้อยเพิ่นเป็น อันดึงนมเล่นอยู่ว่าสั่นเพิ่นว่า สุดยอดนะครับอุ้ยงามแห้งเดี๋ยวบ่าวจูนเสเบิงท่าเพิ่นยืนครับจึงพึ่งเลยพี่น้อง งามหลายครับแม่นี่210,000 บาทปานถ้าพี่น้อง อยากได้งัวแม่นี่หรือว่าสนใจโทรมาหาพอเบอร์ใดครับ
083
ครับ
367
ครับ
5771
ครับพอคำไหลคนเก่า
ครับผม
เปลี่ยนจากอาชีพทำนามาหาช้างขายแล้ว <laughs> พิกัดบ้านหนองมะยอดนะครับตำบลดงบังอำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญครับถ้าพี่น้องท่านใดสนใจแม่บอกแม่พันธุ์ ทั้งใหญ่ทั้งแข้งขาดีพี่น้องเบิ้งขาที่ละ ใหญ่ก็ขาบ่าวจูนสองขามัดร่วมกันอีก <laughs> อันตั้งชื่อเพิ่นละบ่แม่นี่
แม่ชมพู่
แม่ชมพู่โอ้ยหน้าเพิ่นหวานงามพี่น้องงามแห้งนะครับ บ่าวจูนเห็นแล้วบอกว่าโอ้บ่ต้องเปิดคลิปเด้อเดี๋ยวคุยกันอีกหม่องนึงว่าซั่น <laughs> แต่ว่าก็เปิดให้พี่น้องเบิ่งให้เวลา1สัปดาห์เหมือนเดิมเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวจะได้คุยกับบ่าวจูนนะครับสำหรับคลิปนี้ กะขอบคุณพ่อคำไหลครับที่พาบ่าวจูนมาเบิ่งงัวแม่พันธุ์งามๆนะครับแม่บอกสั้นดีแบบนี้นะครับและก็ขอบคุณพี่น้องสุภุสุคนครับที่เขามากกดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนหาเบิ่งงัวงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับพ่อขอบคุณคร
สวัสดีครับ
ับสวัสดีครับ